สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซีคอนบางแคนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ดองดองดองกิค่ะทุกคน
เรียกถูกแล้วเปล่า
ใช่มีดองสามดองนะคะคือที่นี่เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเป็นร้านขายของญี่ปุ่น
ใช่มีทั้งขนมของใช้ผลไม้ของเล่นมียันโมเดล
ผลไม้ใช่คือมันมีเต็มเลยคือวันนี้นะคะน้องฟิวจะตามหาเป็นองุ่นเกียวโฮที่มันเจาะลงไปแล้วมันแบบหลุดออกมาเป็นเยลลี่อ่ะ
อ๋อ แถวบ้านเราอะมันไม่มีขายมั้งมีแต่สาขาอะไรเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเราค่อยๆตรงไปเดี๋ยวเราต้องดูทีละนิดทีละหน่อยตอนนี้ก็สองทุ่มละเรายังไม่ได้ไปเลยนะคะก็คือมาเจอพอดีแบบอ้าอุ้ยเราจะเอาโดรายากิไปอันนึงนะคะทุกคนไส้ถั่วแดงเอาไปกินไส้
ไม่หิว
จิ้งนิงฮา อุ้ย
ญี่ปุ่นแท้ต้องอย่างนี้เปล่า
ใช่อันนี้ทุกคนมันเรียกว่าอะไรนะดังโง่อุ้ยฟิล์มแบบสีขาวๆก็มีนะ
ก็ถ้าอยากกินแบบสองอย่างก็อันนี้คุ้มกว่าไหม
ได้งั้นอันนี้ก็ได้ดังโง่ราดซอสหวานกับดังโง่สามสีไปวางได้มาแล้วสองชิ้นมีแต่ของกินนี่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 ข้างหน้าของชอบแม่และหลายๆคน
แล้วก็คู่หลีพ่อเพราะว่ามีถั่ว
อัลมอนด์
เอาสองกล่องนะ
เป็นป๊อกกี้แอลมอนด์นะคะทุกคนอร่อยมากอร่อยแบบแสงออกปาก
อร่อยมาก จริงอ้าปากโชว์ ว่าเหม็น
อ๋อแย่เฮ้ยไม่มีคนอยู่ได้อยู่ใช่หรอน้ำผลไม้อะไรเป็นลูกมันเหมือนวุ้นไหมขนมเยลลี่อ๋อ
มีสีเหลืองเออ เนี่ยมีตั้งหลายแบบมี
เนี่ย เก่งนะพี่ฟิล์ม
ภาษาไทยมันมี
ตอนแรกหนูนึกว่าเจาะแล้วมันเหมือนที่คิดไว้ไงว่าแบบเจาะแล้วมันออกมาเป็นลูกแต่มันไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรตามหามันเนิ่นนานเลยทุกคน
เฮ้ยไม่ต้องสั่งแล้ว
นี่ เนี่ยทุกคนเคยเห็นไหมที่แบบโดนเตาร้อนๆมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นพองๆใช่ไหมแต่ว่า
เหมาะกับการเอาไปตั้งแคมป์
ใช่แต่ว่าถ้าเราขูดกับกระทะมันจะเป็นแผ่นๆกรอบๆเดี๋ยวเราเอาไปแพ็คหนึ่งโอ้โห
นี่
ป้ายเห็นมาแต่ไกลได้แล้วค่ะอีกอันหนึ่งโอ้ยเหมือนวันนี้เราจะอยู่ยาวนะเนี่ยที่นี่คือเป็นแบบเป็นร้านขายของญี่ปุ่น
ใช
ดอ่งดองดองกิชื่อร้านนะคะแต่ว่าเป็นโมเดลโมเดลญี่ปุ่นค่ะ นี่
มีจูจูสึไคเซี
วันพ ซ
ไหนวันพีซ
อ๋อพูดไปนั่นแหละพูดผิด <laughs> คือตอนแรกว่าเป็นวันพีซตัวเหลืองๆเต็มเลยฝั่งนี้ก็มีเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารักมากทุกคนมาดูตุ๊กตานี่น่ารักมากฟิล์ม
ก็คือมี อะไร
มีมีหยิบหยิบของเซนนี่ซื้อไหม จ้าจ้า อึช
อ๋อของฟิลเป็นไอ้นี่นี่น้องหมูป่า
ใช่อึช อึชสนุกจังเลยเย่ป้ายอะไรอ่ะผิดถูกผิดถูกเนี่ย
เฮ้ยเอาไปเล่นเกม
อ๋อนี่ที่กดติ่งเลยว่าเออถ้าตอบถูกก็กดติ้งสมมุติใช่ไหมมีคำถามมาสมมุติเราจะตอบก็ติ้ง
นี่นี่ตัวอย่างนี่
ใช่นี่ <laughs> กดอะไร
อ๋อมั่วพ่อมั่ว
กดอันนี้สมมติใช่ไหมเอาพี่ฟิล์มลองถามมาถามอะไรมาก็ได้
อ่าไก่กับไข่อะไรเกิดกันกัน
ฟิลเกิดก่อนนี่
เออประมาณนั้นแหละ
ใช่วิอันนี้น่าสนใจเนี่ยเอาดีไหมพ่อตอบค่ะ
ไม่ค่ะ
น้องฟิวตอบค่ะข้างบนมันเรียกว่าอะไรฟิล์มเบเบดมีเซเลอร์มูน บี ที เอส ไททันก็มี Attack on Titan นะคะข้างล่างนี่อันนี้ Attack on Titan เอเลนมีอันนั้นด้วยนะ Sword Art Online อุ้ยอันนี้ไงอันนี้ แม่อันเนี้ย
อุ้ยไม่อยู่
กล่องน้องอันน้อยนิดมันคืออะไรอะทุกคนโมเดลเหรอ
เป็นโมเดลไซจิ๋วนี่ไงวันพีซมี
ฮ่า นี่คนที่เดินอยู่ในของเล่นคือไม่ใช่หนูคือพี่ฟิล์มนี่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 แป๊ะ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 เป้าหมายหลักของเราคือของกินพี่ฟิล์ม มาเร็วหาเร็ว
อุ้ยเนี่ยห้องน้ำห้องทอง
ไอศครีมเขาจะดูดดูดเหรอ
แล้วเราจะกินยังไงอ่ะคือเราซื้อไปแช่ที่บ้านได้ใช่ไหม
ดูดดูด ใช่
อุ้ยมันจะเป็นแข็งแข็งอ่ะของลอตเต้ทุกคน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมันดูแบบเป็นนิ่มๆเนาะ
แฮนค็อก ใช่ใช่
มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นมันแบบนิ่มๆอ่ะแล้วก็ดูดหุยหนูขออันนึงอันไหนก็ได้เพราะหนูจะกิน <laughs> หนูไม่สนลายหนูจะกิน
ได้
ตามหาที่มันเป็นเหมือนองุ่นเคียวโฮทุกคนที่แบบมีเป็นลูกๆใช่ไหมแล้วก็เจาะลงไปมันจะกลายเป็นเยลลี่หนูหนูค่อยๆเดินดีกว่า
อุ้ยสาวกมันหวาน
กูเรียกผิด เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้หนูเพิ่งพูดไปมันหวาน
แล้ว คะ
ใส่จ้าอยากกินใส่เดี๋ยวเราค่อยๆเดิน อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าอันนี้รสพีชแล้วก็กดลงไปปัง
ใช่
อันนี้รสอะไรอ้าวอันนี้เป็น
อันนี้น่าจะโซดาธรรมดาปะ
งั้นหนูเอาอันนี้ดีกว่าเป็นรสพีชนะคะทุกคนกดลูกแก้วปุ๊บมันจะมีลูกแก้วมาตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กินได้เลย
อ๋อเขาบอกว่าเป็นฟูรุซาโต้ลาโมเน่เครื่องดื่มรสธรรมดาอัดก๊าซ
แปลว่า โอเคงั้นหนูเอาอันนี้ก่อนรสพีชไปถอยหลังถอยหลังถอยหลังไว้รุ่นหนทางยังอีกยาวไกลมีอะไรอีกไหมอ่ะไปไปไปเดินต่อเราต้องเจอค่ะทุกคน อุ้ยมีมันมีเต็มเลยมีรสอะไรบ้าง
ฟิว search ก่อนว่ามีรสอะไร
น้องฟิวหาก่อนคือเราต้องทำการบ้านนะคะทุกคนถ้าเราอยากกินมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยอะไรแบบนี้ที่มันเจาะไปปุ๊บแล้วมันจะแบบเป็นดึงๆอ่ะใช่แล้วใช่ไหม
ส่วนใหญ่มันก็จะพุ่นลงคอ
เฮ้ยไม่ได้สิเดี๋ยวเราต้องแบบกรุบเราจะเอาไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่าเอาไปกินเองนั่นแหละน้องฟิวว่าจะเอาอันนี้หลอยกลับบ้านอยู่ นี่แบบกำจัดกลิ่นในห้องน้ำอะไรเงี้ยเอากลิ่นนี้ไปแล้วกันกลิ่นมิ้นท์เพื่อแบบเข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเงี้ยก็แบบคนเข้าต่ออะไรเงี้ยเออก็เขาไม่สบายใจก็ เอาไปหยดนะคะอย่าวางไว้ในห้องน้ำเลยตอนนี้ อุ้ยเหมือนเป็นโซนขนมกรุบกรอบเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะพี่ฟิล์มมันเป็นเหมือนแบบรสเผ็ดนะคะทุกคนดูพริกเต็มซองเลยเฮ้ย อันนี้เราควรเอาไปดีไหมเนี่ยพี่ฟิล์มเป็นปลาตัวจิ๋วๆอ่ะทุกคนโอ้โห
ไม่แต่เราไม่ได้กินรสมิ้นท์
อ๋ออันนี้มันมีถั่วเนาะเรากินรสธรรมดาแต่เนี้ยหืออย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะตามหาเฮ้ยมันยังไม่หมดอีกอ่ะมันมีเต็มเลย
ทุกคนมันคืออะไรไม่รู้แต่มันน่ารักมาก
มันเป็นช็อกโกแลตนมเคลือบน้ำตาลอุ้ยอันนี้มันเหมือนแบบเป็นของเล่นแล้วข้างในเป็นลูกอมด้วย
ฟิลว่าอันนี้ต้องเป็น feel แบบว่าทรงเหมือนบุหรี่แต่ว่าเป็นรสชาเขียว
นี่ไง นี่ก็มีอันนี้เป็น
เป็นมัทฉะเอ้ยเฟี้ยวอ่ะ
มัชเมลโล่นะคะทุกคนกล่องค่อนข้างเหมือนหุย ทุกคนเราเจอสวรรค์แล้ว ขนมญี่ปุ่นทุกคนสิ่งที่เราไม่ได้เล่นมานานมากเฮ้ยสานฝันวัยเด็กมากโอ้โห ทุกคนใครมาที่เนี่ยขอขอขอก่อน สีมันแบบ colorful มาก
จ้าจ้า
เราต้องเลือกไปสักเซตแล้ว
อุ้ยอันนี้ แปดสิบเก้าบาท อันนี้เป็นน้ำน้ำนี่ อันนี้ก็จะทำออกมาเป็นเยลลี่ ข้างบนก็จะเป็นโฟมโฟมส่วนอันเนี้ยก็คืออันเนี้ยจะทำง่ายเหมือนกัน
อุ้ย
เคยดูมา ที่แบบว่ามีสองอย่างแล้วก็ชุบครีมอ่ะ
อันเนี้ยอร่อยพวกข้างบนอ่ะปอแปะปอแปะอร่อยมาก
ไม่เคยกิน ดูด้านข้างดิฟิวนู่นยังมีปลามงปลาหมึก
นี่มีโดนัทด้วยโอ้โหสานฝันมาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้อันนี้เอามาประกอบเหรอ อ๋อทำออกมาเป็นช็อกโกแลตลงแม่พิมพ์
ใช่พี่ฟิล์มโหเรียกพี่ฟิล์มบ่อยมากนี่อันนี้เราไม่เคยทำ
อุ้ยพิซซ่า
แต่ว่าตอนเด็กอ่ะเราเคยทำมันนี้
แล้วก็มีโดนัทในข้างล่าง เราทานเนี่ยเราก็หยิบไปเลย
ฮาวิเอาเนี้ยเหรอเดี๋ยวหนูเดินดูก่อน
เออ อันนี้ยังไม่เคยทำไง
หยิบเลือกมาให้หนูหน่อยอันหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นพวกดังโง่ไดฟูกุนะคะอันนี้ก็จะเป็นราเมงอันไหนดีพี่ฟิล์ม
อันนี้อะเป็นเส้นๆหน้าบี
โอเค
เหมือนอันนี้ถ้าจะไม่ผิดอันนี้เข้าเวฟ
นะ ถ้าแล้วงั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้แทนนะคะมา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 โอ้โหสานฝันเลยอ่ะ
นี่หนูข้างบนยังมีเป็น
อุ๊ยอุ๊ย
นมเปรี้ยวจิ๋วผลไม้จิ๋ว้เอาผลไม้ดีกว่า
โอ อุ้ยแต่ว่าเป้าหมายหลักที่เราพูดไว้ต้นคลิปเนี่ยก็คือเจลลี่องุ่นเคียวโฮแล้วดูที่ได้นะคะคือโอ้โห
หายไปแล้ว พ่อ
พ่อใช่ไหมเออ ได้ยินไหมสแกนจ่ายไปก่อนนะลูกอมกุหลาบ
เอออร่อยเอาด้วย
ของดีทุกคนเนี่ยอันนี้อร่อยมากแบบเมื่อก่อนอะซื้อตุนกันมาเยอะมาก
ใช่แต่มันก็ติดฟันอยู่นะตอนนี้เราดัดฟันแล้วอะ
อีหนูเอาไปอันเดียวนี่อันนี้คือเมื่อก่อนอะกินบ่อยมากซื้อมาเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
แล้วก็โดนแม่บ่นว่ากินไม่หมดปะ
ใช่อันนี้อันนี้จะเป็นองุ่นนะคะอีกอันนึงจะเป็นสตรอเบอรี่อร่อยเหมือนกันอันนี้เป็นสตรอเบอรี่อร่อยมากแบบอย่างนี้เลยนี่อันนี้หนูเคยเห็นใน TikTok ขนมอาราเล่อะเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะพี่คะมีเยลลี่องุ่นเคียวโฮไหมคะไม่ไม่เห็นงานงั้นน่าจะไม่มี เยลลี่องุ่นเคียวโฮไม่มีอะไม่เป็นไรเราได้ของมาเยอะอยู่นะ
ไอเนี้ยเหมือนในการ์ตูนอะในการ์ตูนเป็นกล่องอย่างเงี้ยก็คือนั่งกินโหได้บรรยากาศแล้วก็สวยมาก
พี่ฟิล์มมีที่ทำข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะ
เหมือนที่บ้านมีกล่องอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าพี่ฟิล์มไม่ทำนะคะก็เลยไม่ได้กินคนนี้ยังไม่จบกับ bath bomb
แล้วพอจับ
อุ้ยนิ่มอ่ะ โอ้โหพอถูกใจพอจับแล้วไปต่ออันนี้ปลาป่นปรุงรสหุยชอบแพ็กเกจเขาอะ
เหมือนลงยันไว้เลยอะแต่จริงๆคือเขาเก็บกันแพ็กเกจเขาน่ารักมาก
ใช่อันนี้อะไรอ่ะบลูเบอร์รี่ชีสพาย
โอ้
เฮ้ยพี่ฟิล์มที่นี่หรือเปล่าที่ชินเมฟเขารีวิวแล้วมันมีชีสอะที่เขาบอกอร่อยอร่อยอะเดี๋ยวเราต้องตามหานะคะทุกคน
อุ้ย อุ้ยมีเค้กมันม่วงด้วย
ก็คือหยิบแล้ว
ให้ดู
ฝั่งนู้นมีชีสพายแท่งมันหวานก็มีเฮ้ยฝั่งนี้เขาไม่ธรรมดา เหมือนจะเป็นพวกขนม พายต่างๆอันนี้เป็น เหมือนเป็นวุ้นนะคะเป็นวุ้นองุ่นวุ้นพีชอุ้ยที่นี่ดีมากเลยทุกคน ฟินเดินได้เรื่อยๆพี่ฟิล์มเดี๋ยวยังมีฝั่งนู้นอีกนะต้นหอม
ต้นหอม
ตอนนี้เล็กกว่าไงอุ้ยพี่ฟิล์มเดี๋ยวเราวนไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปละอุ้ย
ไม่ได้กินอย่างนี้นานมากที่แบบว่าเป็น
อร่อย
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วมีรูป
เลมอน
เออมันเหมือนรสหมูสับอ่ะ
ไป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 ข้างหน้าฝั่งนู้นมีอะไรอีกเราจะเดินวนหมดแล้วทุกคนฝั่งนี้เหมือนจะเป็นซูชิ Fish and Sushi เดินวนมาดูเฉยๆมีพวกปลาอะไรเงี้ยของสดนะคะเผื่อใครแบบอยากซื้อ
ถ้าเรามาตั้งแต่ที่เนี้ยเปิดของมันจะแน่นกว่านี้คืออันเนี้ยเรามาดึกแล้ว
ประมาณสองทุ่มสามทุ่มละอ๋อข้างหน้าก็เป็นซูชิปกตินะจ๊ะแต่คือของอาจจะไม่เต็มเพราะเราอ่ะมาดึกแล้ว นะ Let's go ไปจ่ายตังค์กันโอ้วันนี้เสียดายอะหาของที่อยากได้ไม่เจออุ้ยเดี๋ยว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 นี่มันวาราบิโมจิเอาไปด้วยนะคะอันหนึ่งอันนี้เป็นรส original เป็นผงถั่วไปค่ะจัดไป <laughs> ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะคะก็หมดไปหลักพันนะคะ
พันห้าร้อยสี่สิบบาท
นั่นแหละก็คือวันนี้พี่ฟิล์มจ่ายทุกคนใจดีสุดอ่า
อันนี้คือเราก็ต้องบริการตัวเองนะทุกคนก็คือซื้อถุงมาใส่
ใช่แล้วก็จ่ายตังค์เสร็จก็อันนี้เลยโอ้โหของก็ได้เยอะอยู่นะ
ใครมีถุงผ้าก็ไม่ต้องซื้อ ก็ราคาของญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่แล้วหุยวันนี้ happy มากพี่ฟิล์มจ่ายโอ้โห
เก็บตะกร้า
รักเลยนี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้มาซื้อของญี่ปุ่นนะคะที่ Don Don Donki นะคะนี่ชื่อตามนี้เลยก็จะเป็นน้องเพนกวินนะคะทุกคนก็
ใช่
ถ้าใครอยากมาซื้อของเนี่ยก็ดูสัญลักษณ์ไว้นะคะเป็นน้องเพนกวินสีน้ำเงินนั่นแหละ
แต่ว่าตัวหนังสือเป็นสีเหลืองนะคะก็จะแบบขายเกี่ยวกับพวกของญี่ปุ่นต่างๆของใช้ของกินของเล่นขนมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะของเราได้เยอะมากทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะคะนี่เลย
ใช่อันนี้คือพันห้าร้อยสี่สิบบาทนี่คือยี่สิบรายการยี่สิบชิ้นนั่นเอง
ใช่ได้เยอะมากนะคะ
ใช่ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ
ค่ะแล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนๆอยากให้น้องฟิวทำคลิปอะไรอีกก็ไม่ไม่ได้เลย
ใช่
สำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ไป